Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีมีนด้วยนะคะ หรือชาวลัคนาราศีมีนรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันเนาะ การอ่านไพ่ในครั้งนี้นะคะ นับตามลัคนาราศีแบบไทยนะ หรือชาวราศีมีนนะคะ ท่านใดที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังก็สามารถที่จะเปิดใจรับฟังกันได้นะคะ การอ่านไพ่ในครั้งนี้นับตามลัคนาราศีแบบไทยนะคะ เริ่มต้นพลังงานกันเลยค่ะว่าพลังงานของชาวราศีมีนเป็นอย่างไรบ้าง มี Justice มาใบแรกเลยนะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างเป็นคนมีเหตุผลนิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยก็ต้องมีหลักการ มีเหตุผล มีหลักฐานด้วยนะ พิสูจน์เกี่ยวกับเรื่องของความจริงนะคะ หรือว่าในสิ่งที่เรากำลังเป็นในสิ่งที่เราทำ ไม่ว่าอะไรก็ตาม ทำดีเราก็ควรที่จะได้รับผลตอบแทนความดีกลับคืนมา ความซื่อสัตย์ความจริงใจใดที่คุณมอบให้แก่ใครคุณก็คาดหวังว่าคุณจะได้รับความซื่อสัตย์นั้นตอบกลับมา คือให้ความสำคัญกับความยุติธรรมที่ตัวเองจะได้รับมากๆนะคะ มีพลังงานของอะไรเอ่ย The Hermit The Hermit เนี่ยจะเห็นได้ว่าช่วงนี้นะ ชาวราศีมีนจะเน้นความโดดเดี่ยวนิดนึง เหมือนเราจะชอบอยู่กับตัวเองค่ะ ชอบอยู่กับตัวเอง อยู่กับความสันโดษ อยู่กับการทบทวนไตร่ตรองในทุกๆช่วงเวลาที่ผ่านมาของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ จะกลับมานั่งคิดแล้วว่าในสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันถูกที่ถูกทางหรือเปล่า รักถูกคนไหม หรือว่าเราจะต้องทำอย่างไรดี เหมือนใช้สมาธิใช้สติกับการตัดสินใจเรื่องของชีวิตมากขึ้น มีพลังงานของความเป็น The Tower มา The Tower เนี่ยก็คือการแตกสลาย การแตกหัก การสิ้นสุดนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะคะ มันก็มีโอกาสที่คุณจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนไวด้วยเนาะ บางท่านเนี่ยมีเรื่องของการตัดสินใจเปลี่ยนงาน มีเรื่องตัดสินใจเปลี่ยนที่อยู่อาศัยนะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องความรักก็ตัดสินใจเปลี่ยนแฟน เปลี่ยนคนรัก ยุติความสัมพันธ์ เลิกคุยนะคะ เลิกสานสัมพันธ์นะคะ The Sun หาแสงสว่างใหม่ หาเส้นทางดวงใหม่ เส้นทางสายใหม่ให้กับชีวิตของตนเองเนาะ The Sun ค่ะจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขความสำเร็จ อยากหลุดพ้นจากอะไรก็มีโอกาสนะคะ ที่จะได้หลุดพ้นหากกำลังรอคอยเกี่ยวกับเรื่องของการทำสัญญา การทำเอกสารอนุมัติอะไรก็ตามมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ เกิดขึ้น แล้วก็ในเรื่องของความรัก หากกำลังรอคอยเกี่ยวกับเรื่องความชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ หากอันไหนที่มันชัดเจน มันก็จะเป็นไปตามแบบแผน แล้วก็มีความชื่นใจในความสัมพันธ์ให้เรารู้สึกว่าชื่นมื่นแหละ แต่นะคะหากอะไรที่มันไม่ใช่มันคลุมเครือมันค้างคามันก็มีสิทธิ์ที่ทุกอย่างจะได้มีการแตกสลายหรือว่าสิ้นสุด เพื่อเริ่มต้นชีวิตคู่ใหม่เริ่มต้นสถานะใหม่ เริ่มต้นเส้นทางชีวิตใหม่แห่งการมีความรักนะอาจจะเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ บางท่านเนี่ยเชื่อไหมว่ามันมีพลังงานของการที่คุณเนี่ยพยายามดิ้นรนกับความสัมพันธ์มามากๆนะ เราอาจจะไม่ได้แสดงออกแต่ว่าด้วยความเป็นคนชาวราศีมีนนะคะความทุ่มเทการเสียสละและความจริงใจคุณ หลายท่านอาจจะย้ายที่อยู่อาศัยเพื่อที่จะเสียสละตัวเองหน้าที่การงานตัวเองไปอยู่ใกล้กับคนรัก นะคะถ้าใครช่วงนี้คบกับคนทางไกลต่างชาตินะต่างจังหวัดนะ ต้องพลัดถิ่นฐานไปเพื่อที่จะไปตั้งหลักปักฐานเสียสละหน้าที่การงานตัวเอง เพื่อที่จะไปใช้ชีวิตอยู่กับเขามันก็มีโอกาสที่จะเป็นเช่นนั้นด้วยนะคะหรือว่าต้องออกจากบ้านเพื่อที่จะต้องไปใช้ชีวิตคู่ใหม่กับคนรักนะคะ The Sun เนี่ยคือพลังงานของการได้เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่เนาะหลายท่านมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงาน เนี่ยค่ะหลายท่านมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการได้ไปมีอสังหาที่อยู่ร่วมกันหรือว่าถ้าใครกำลังทำธุรกรรมซื้อบ้านซื้ออสังหาซื้อ ที่ดินร่วมกันในช่วงนี้นะคะจะได้รับการอนุมัติเกิดขึ้น คนโสดนี่ต้องบอกว่าจริงๆคุณยังดูนิ่งๆเงียบๆนะคะยังไม่ค่อยจะมีเวลาไป หาใครเนาะยังเหมือนกับยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยชอบสเปคแบบไหนตอนนี้จะทุ่มเททุกอย่างเพื่อตัวเองนะคะเพราะว่าก็อยากที่จะให้ตัวเองเนี่ย มี ความ เพียบพร้อมมากขึ้นในทุกๆด้านเพราะก็คาดหวังในชีวิตว่าอยากจะได้คู่ชีวิตที่ดีบางท่านนะคะเคยผ่านการมีชีวิตคู่มาแล้วแล้วคุณรู้สึกมาทบทวนตัวเองเนาะมารู้จุดอ่อนของตัวเองนะคะแล้วก็รู้ข้อเสียของตัวเองก็คือไม่ได้เข้าข้างตัวเองมองตามหลักแห่งความเป็นเหตุผลว่าตัวเองมีข้อบกพร่องตรงไหนนิสัยหรือเรื่องของภาระครอบครัวที่อาจจะทำให้คนที่เข้ามาอยู่กับเราไม่รอดไหมหรือปัญหาอะไรก็ตามที่มันเป็นจุดอ่อนของตัวเองเนี่ยคุณจะรู้นะคะรู้ในจุดที่ตัวเองกำลัง ต้องแก้ไขต้องเปลี่ยนแปลง จึงทำให้คุณนะคะจะรู้สึกว่า เวลานี้ก็ขอเปลี่ยนตัวเองก่อนขอเป็นคนใหม่ก่อนขอเซตชีวิตตัวเองใหม่ก่อนขอจัดการภาระที่มีก่อน บางท่านเนี่ยมีพลังงานของการที่เราแบกรับภาระเอาไว้เยอะ นะคะ10 ดาบภาระครอบครัวภาระหน้าที่การงานหรือบางท่านนะคะคืออาจจะทำงานไม่ค่อยได้หยุดอยู่ติดกับที่เนาะต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรือกิจการมันมีขึ้นมีลงนะคะ งานที่ต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลาบางทีจะมีใครสักคนหนึ่งชีวิตคู่ที่เข้ามาเราก็เกรงใจเขาด้วยเราก็เลยอาจจะยังอยากรู้สึกว่า อยากจะตั้งหลักปักฐานก่อนอยากจะมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งก่อนแล้วค่อยเริ่มต้นชีวิตคู่ใหม่เพราะว่าก็ยังไม่อยากเอาใครมาลำบากด้วยเพราะกลัวว่า ความผิดหวังมันจะซ้ำรอยบางท่านเนี่ยเลิกกับรักครั้งเก่ามามีพันธะอยู่มีภาระติดตัวอยู่นะคะบางท่านอาจจะยังไม่ได้หย่าร้างกันหรือว่า อาจจะยังต้องรับผิดชอบหนี้สินร่วมกันเราก็ยังรู้สึกว่า กลัวการที่ถ้าเริ่มต้นใหม่ไปแล้วเนี่ยจะต้องทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะไม่แสวงหาความรักเนาะตอนนี้นะคะเน้นเรื่องของการปรับตัวเองใหม่เซตชีวิตตัวเองใหม่นะคะแล้วก็ เน้นการเป็นตัวของตัวเองในรูปแบบเวอร์ชั่นใหม่ๆนะ หรือใครนะคะที่มันมีพลังงานที่บ่งบอกว่าโสดสนิทแบบไม่เคยมีแฟนแล้วก็ไม่ได้มีใครที่คุณต้องคิดถึงเลยมันบ่งบอกว่า คุณอยากที่จะดูดีขึ้นนะ อยากสวยขึ้นนะอยากหล่อขึ้น มีสเปคสูงขึ้นด้วยนะคะชาวราศีมีนมีสเปคสูงขึ้นมีกฎเกณฑ์ในการที่จะเลือกคนมาในชีวิตมากขึ้นนะคะ รู้สึกว่าเรา ไม่อยากร้องไห้ให้กับความรักหรือไม่อยากคบกับคนที่ไม่ใช่อ่ะ คือคนที่เข้ามาอย่างน้อยอะค่ะจะต้องเป็นคนที่เรารู้สึกว่า มันเป็นคนที่ถูกกำหนดมาเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม เราไม่เร่งรีบอะค่ะเราดูเวลาไปเรื่อยๆเรารอได้ช่วงนี้คือคุณจะไม่ได้เร่งรีบเมื่อวันที่เจอคนที่ใช่ก็ใช่เองหลายๆท่านคนโสดสนิทก็จะเน้นเรื่องของการรอคอยได้ค่ะแล้วก็ระหว่างรอคอยเราก็ดูแลตัวเองไปด้วยเนี่ยค่ะดึงดูดให้ อยากได้แฟนแบบไหนคุณก็จะรู้สึกว่าอยากเอาตัวเองไปอยู่ในจุดนั้นทำให้ตัวเองดูดีทำให้ตัวเองมีเสน่ห์อะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ ไม่ได้เน้นว่าจะต้องแบบรีบตกหลุมรักเลยถ้าคุยแล้วโอเคถูกใจก็ นะขอพิจารณาก่อน ขอลองหาตัวเลือกก่อนเพราะว่า ไม่อยาก เขาเรียกว่า ไม่อยากหลอกตัวเองด้วยไม่อยากเหมือนกับ ต้องมา รู้สึก พอคบกันไปแล้วมันไม่ใช่อะไรแบบเนี้ยไม่รู้ด้วยว่า เขาดีพอไหมหรือว่าเราดีพอหรือเปล่าเราต้องหาจุดมา เขาเรียกว่าเปรียบเทียบเนาะมันมีพลังงานความเป็น6เหรียญนะคะ อ่ะมีใครบ้างเอ่ยที่จะเข้ามาเนี่ย จริงๆมันก็อาจจะมีคนที่บางทีเขาเพิ่งอกหักมานะ จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะชาวราศีมีนเพิ่งอกหักมา เพิ่งเสียใจมาบางท่านมีรักครั้งเก่าเข้ามาด้วยนะคะ เคยเลิกลากันไปแล้วเป็นคนที่เคยทำให้เสียใจกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อาจจะมีพลังงานของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะเข้ามาในชีวิตพลังงานชาวธาตุลมนะคะพลังงานชาวราศีตุลพลังงานคนที่เกิดในวันอาทิตย์พลังงานของคนที่เกิดในชาวราศีกันพลังงานของรักต่างวัยนะคะพลังงานของชาวต่างชาติพลังงานของคาสโนวีคาสโนวาพลังงานของคนเจ้าชู้พลังงานคนมีเสน่ห์นะ หรือว่าเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีเป็นเจ้าของกิจการเป็นคนที่แบบ เป็นที่รักของทุกๆคนนะอัธยาศัยดีนะพลังงานของความเป็นเด็กเหรียญพลังงานของคนที่ขี้หึงด้วยนะ ชาวราศีมีนคุณจะเจอคนขี้หึงแต่โอเคแหละเขาอาจจะเป็นคนที่ขี้หึงแต่ว่าไม่พูดนะคะหรือแฟนคุณเนี่ยช่วงนี้จะหึงมากหึงแล้วมันเป็นยังไงรู้ไหมหึงแล้วมันมีพลังงานของความเป็นเด็กเหรียญนั่นหมายถึงว่า หึงแต่ก็มีความลีลาหึงแต่ก็เลือกที่จะประชดประชันหึงแบบ ไม่พูดตรงๆนะคะอาจจะ มีความงอนนะงอนเวลาคุณจะไปไหนเนี่ย ให้ไปนะแต่ว่างอนไม่คุยด้วยนะใครที่มีคนรักอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยถ้าจะไปไหนจะทำอะไรเนี่ยต้องร่างเอกสารหรือว่าต้องมีเขาเรียกว่าพยานเนาะมาบอกว่าคุณกำลังจะทำอะไรจะไปที่ไหนหรือต้องทำให้มันมีความชัดเจนอะมันบ่งบอกว่าชีวิตคุณในช่วงนี้จะต้องพิสูจน์อะไรก็ตามที่มันต้องมีหลักฐานมีความชัดเจนนะคะจะทำอะไรตามความรู้สึกไม่ได้ถ้ามีแฟนนะแฟนก็จะถามหาหลักฐานทุกอย่างนะไม่ว่าจะค่าใช้จ่ายหรือว่าคุณไปแอบทำอะไรก็ตามแอบซื้อแอบทำอะไรก็ตามเนี่ยทุกอย่างจะต้องมีความชัดเจนให้กับชาวราศีมีนด้วยนะเนาะThe Star เนี่ยค่ะก็ ยังถือว่าความรักเนี่ยมันยังไม่ได้แบบว่าจะเป็นช่วงเวลาที่สดชื่นสดใสอะไรหรอกนะคะเพียงแต่ว่าเราก็จะ รู้สึกได้ว่า อย่างน้อยอะค่ะเราได้รู้ตัวเองเราได้รู้ในสิ่งที่เรากำลังเป็นเราได้รู้ในความต้องการของเรา รู้เรื่องของ อะไรที่มันควรพอหรือว่าอะไรที่มันควรที่จะหยุดนะคะสำหรับใครที่แบบรอคอยเกี่ยวกับเรื่องของการหย่าร้างอะไรก็ตามนะมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะหรือว่ารอคอยเกี่ยวกับเรื่องของการทำสินสมรสร่วมกันนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นที่จะสมหวังสำเร็จเนาะหรือว่าบางทีเนี่ยหากคนรักทำอะไรที่มันผิดสัญญาผิดเงื่อนไข ต่อคุณเนี่ยคุณก็ พร้อมที่จะจัดการนะคะไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับการให้โอกาสมันมีแนวโน้มว่าหลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะตัดสินใจแบบเลิกนะคะยุติความสัมพันธ์บอกจบบอกแตกหักบอกสิ้นสุดความสัมพันธ์เพื่อที่ว่าเราลองแยกย้ายไปเติบโตในเส้นทางชีวิตแบบไม่มีกันและกันดูไหมมันอาจจะเป็นเช่นนั้นได้นะ มันก็มีพลังงานของการเลิกราด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบระหองระแหงแต่ว่า อาจจะลูกอะไรก็ตามนะมีลูกมีภาระมีหนี้มีสินร่วมกัน แต่ถ้ามันถึงเวลามันก็เป็นช่วงเวลาที่ มันถูกกำหนดมาแล้วนะคะ เนาะหรือนะบางท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะได้แบบสารภาพความจริงเกิดขึ้น มีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนนะก็มีโอกาสที่จะได้เหมือนเซอร์ไพรส์ในช่วงเวลานี้เรื่องราวดีๆก็มีนะสำหรับใครที่ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นเรื่อง toxic เลยเนาะยิ่งใครที่แบบคุยกันมาคบกันคุยกันแบบ เขาเรียกว่าเป็นคนคุยไม่ชัดเจนเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่า สรุปว่าที่เขาไม่ชัดเจนเพราะเราไม่ดีพอหรือ มันมีอะไรที่มันไม่ชัดเจนสักทีมันก็จะทำให้คุณเนี่ยไปแสวงหาคำตอบนะคะว่าหลักฐานอะไรที่มันทำให้สาเหตุของคู่ชีวิตเราไม่ได้พัฒนาไม่ขยับสถานะไม่ชัดเจนไม่แต่งงานไม่อะไรสักทีเนี่ย นะมันก็จะทำให้คุณเนี่ยรู้นะคะว่าจริงๆแล้ว ปัจจัยนั้นมันคืออะไรนะคะหากเป็นปัจจัยที่โอเคมันก็พอที่จะให้โอกาสในการพิสูจน์ได้ แต่หากมันเป็นปัจจัยที่มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์อะไร คุณจะมีความเด็ดขาดนะคะในการยุติทันที เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาแต่ก่อนเราอาจจะยื้อกันไปยื้อกันมาก็ได้เนาะ แต่ในช่วงนี้อะค่ะเราไม่มีเวลายื้อหรือว่า ความรู้สึกคุณน่ะ มันอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอะค่ะชาวราศีมีน มัน อยู่คนเดียวกับมีแฟนมันก็ไม่ได้ต่างกันหลายๆท่านอาจจะรู้สึกแบบนี้จึงทำให้คุณก็ไม่ได้ซีเรียสสบายๆนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในชีวิตคู่คุณมองว่า อย่างน้อยสิ่งที่คุณควรจะได้ก็คือเรื่องของความยุติธรรมการไม่ถูกสวมเขาการไม่ถูกหลอกการไม่ได้ถูกใครบางคนมาบงการชีวิตการเดินหรือว่า บงการหัวใจคุณอะไรก็ตามเนี่ยคุณคิดว่าคุณจะบงการหัวใจคุณด้วยตัวคุณเองแล้วคุณก็จะไม่ให้ใครมาเล่นกับความรู้สึกของคุณไม่ให้ใครมาคุมเกมหัวใจคุณคุณจะไม่วิ่งตามความรักนะคะคุณจะไม่วิ่งตามคนที่ไม่ใช่ แล้วคุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ โดยอะไรที่มันจบมาแล้วคุณก็จะไม่ไปจมปักแล้วอะ บางท่านรอรักครั้งเก่ามานานรอแล้วรอเล่า รอแต่เขาไม่กลับมาสักทีนะคะ มาในเดือนนี้เนี่ยมันมีพลังงานว่าคุณจะไม่รอแล้ว คุณจะ จบไอ้การรอคอยนี้แหละไอ้ความรู้สึกที่มัน รอด้วยความหวังมันก็แตกสลายไปแล้วไม่ว่าเขาจะดีกับคุณมากแค่ไหนแต่ว่า หากมันต้องรอเพื่อที่จะต้องกลับมาแล้ว มันต้องทรมานความรู้สึกซึ่งเขาอาจจะ ไม่แฟร์กับคุณเลยอะที่ทำให้คุณต้องมารอแบบนี้มันก็เลยจะทำให้คุณเนี่ยแหละพร้อมที่จะไปเริ่มต้นใหม่แต่การเริ่มต้นใหม่ก็ไม่รีบนะคะคนโสดเนี่ยคือไม่รีบเลยเน้นให้ตัวเอง รู้สึกว่าเราเสียใจให้เต็มที่จริงๆไม่อยากเอาความรู้สึกที่มันกำลังเสียหลักเนี่ยไปลงกับใครนะคะอยากเป็นคนที่มีเหตุผล แล้วเป็นคนที่พร้อมกับการให้หัวใจคนอื่นไม่อยากที่จะต้องไปหลอกหรือไปอยากคุยแบบว่า ให้ลืมใครในใจอย่างเงี้ยค่ะคือคุณจะ แฟร์กับทุกๆคนแฟร์กับทุกความรู้สึกแฟร์กับตัวเองด้วยก็เลยทำให้เราจะเน้นเรื่องของ ความเหมาะสมนะคะจะคุยกับคนในวันที่เรารู้สึกว่าเราเหมาะสมที่จะคุยแล้ว เราพร้อมแล้วที่จะคุยจริงๆเราไม่ได้ว่าจะคุยเพื่อว่าจะเผื่อเลือกอะไรทั้งนั้นมันเป็นเช่นนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่มันไม่ได้แฮปปี้เนาะแต่ว่า เราจะรู้จุดเริ่มต้นนะคะเราจะมีจุดเริ่มต้นแน่ๆแหละ ยิ่งใครที่แบบแอบรักแอบชอบนะคะใครบางคนมานานมากๆเนี่ย พอเราพัฒนาแล้วหรือว่าเราพิสูจน์แล้วอะเราไม่ดีพอสำหรับเขาอะ เราเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว แล้วเรามานั่งทบทวนว่าทำเท่าไหร่ ทำดีเท่าไหร่หรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองมากแค่ไหน ถ้ามันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่อยู่ดีมันก็เลยจะทำให้คุณเนี่ย จะล้มเลิกนะคะในความรู้สึกว่าจะชอบคนคนนี้และเราไปหาชอบคนอื่นดีกว่ามันก็ต้อง มีแหละคนที่มันต้องเหมาะสมกับเราเราจะเน้นในเรื่องของความ รอคอยนะคะมันเป็นประมาณนี้นะชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดการติดต่อไว้ให้ด้านล่างใครนะคะที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะหรือว่าสามารถที่จะติดต่อมาในช่องทาง LINE ที่จะแปะเอาไว้ให้ด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะชาวราศีมีนสวัสดีค่ะ